สวัสดีครับ มื้อนี้พ้อกับสองเกลอส่อ channel ครับ มื้อนี้
ครับ สวัสดีครับ
นี่นอนหน้าครับ สิเป็น
ครับ สวัสดีครับ นี่
ประเพณีบ้านเฮาครับ มื้อนี้ครับ อยู่ในวัดครับ ปะวันนี้ไปเบิ่งกันครับ มื้อนี้ครับ อันนี้ก็เป็นอนุสรณ์อันผู้เฒ่าผู้แก่ที่มาตั้งบ้านผู้แรกครับนี่ครับ ทีมนี้นะครับ มีสี่คนนี่ครับ เป็นอนุสรณ์สร้างไว้นี่ครับ วันนี้ก็ทางขวามือที่แยกวัดบ้านถาวรกลางบ้านครับนี่ วันนี้สิมาเบิ่งหลักกลางบ้านครับนี่ หลักกลางบ้านครับนี่ เพราะว่ามันอยู่วันนี้ครับ มันเป็นตัวไว้ นี่ก็หลักกลางบ้านครับนี่ครับ นี่ครับหลักกลางบ้าน บ้านถาวรครับ แล้วบัดนี้เฮาก็สิไปเข้าวัดไปเบิ่งวิธีการทำบุญประเพณีศาสนาโบราณเฮาครับ ปะมาที่นี่ วันนี้ก็มาถึงทางเข้าวัดแล้วครับ หลวงพ่อกำลังทำพิธีเทศน์อยู่ครับ ญาติโยมกำลังนั่งรับศีลรับพรครับ วันนี้เข้าไปทางในครับ นี่ครับ
เชิญครับ เข้าด้านในครับ
ครับ พี่น้องกำลังรับศีลรับพรนะครับ ท่านในเวลายายครับ วันนี้เป็นบุญข้าวสากด้วยครับ
อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทินันจา
ได้เวลาแล้วครับ หลวงพ่อก็ให้ศีลให้พรเสร็จแล้วก็กำลังตีระฆังครับ ได้เวลาแล้ว
หลายผู้หลายคน
พี่น้องก็ถามมา
แล้วก็จะสงสัย
สิเตรียมตัว
ผ่านไปแล้วผู้เป็นสี
ยายข้าวสากแล้วครับ นี่
เริ่มมื้อนี้
กำลังตีระฆังอยู่นี่
อันผ่านมานั่นเปลี่ยนช่องเป็นห่อข้าวน้อย
นะครับ พระก็ทำพิธีเสร็จแล้ว พ่อก็ตีแล้ว ญาติโยมก็ออกมาจากวัดแล้วครับ แถวนี้บ่ต้องห่วงนะครับ ฉีดวัคซีนครบแล้วครับ ครบโควต้าแล้วครับ
ก็สิถามเป็นคนบุคคลนะครับ
ให้น้ำเนหาใหม่น้ำหมดนั่นล่ะ
สวัสดีครับ อันให้ผมถามนะครับ มันเป็นพิธี
พิธีตีไว้เลย
มื้อนี้ได้หยังมาเป็นห่อข้าวใหญ่ มื้อนี้ได้หยังใส่ห่อข้าวใหญ่มื้อนี้
มื้อนี้ได้ปลา
โอ้ ปลาเนาะ ปลาค่อใหญ่ ปลาค่อใหญ่
เป็นจังซี่บ่ครับ
โอ้ โทษ ขอโทษ
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ
เอา มาเอาไปยายทางแม่นี่ พ่อไปรับใหญ่ดิ เออ ผู้ใดหลงกุญแจได้
พี่น้องก็สิมายายข้าวสากครับมื้อนี้ครับ มันนำไปเฮามื้อนี้นำไปเบิ่ง
อันนี้ให้ผมบ่ครับ โอ้ย ขอบคุณครับ
ไปทางไหน
กุญแจ กุญแจ ทางไหน ผู้ใดหลงกุญแจมานะ พยาธิได้ ของนั่น
ครับพี่น้อง พ่อใหญ่แม่ใหญ่ลูกหลานก็น้าอาก็สิพากันออกมาไปยายข้าวสากกันครับ กำลังออกมานี่ครับนี่ นี่มันก็เริ่มย้ายแล้วครับนี่ครับ
มาเอาพี่เด้อ เออ เอามาไว้ เอาไว้นี่ละ บ่เอาก็
ย้ายแล้วก็เอาขึ้นนะครับ เอาไปใส่นาวันนี้ครับ
ประเพณีกระยาสารทครับ
ไอ้ผู้ใดกินยายผู้ใด
สิเป็นจังซี่ครับคือยายให้
บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว
บรรพบุรุษที่ว่าล่วงลับไปแล้วไหมครับ
อ๋อเอามาเอาไปกินมันเป็นประเพณีวะ
แมนครับ
นี่ครับมันก็จะมายายสิครับนี่ครับ
นี่ครับนี่เป็นจังซี่แหละครับ
ยายแล้วก็เรียกเปลี่ยนกันก็เอาไปใส่หน้าครับใส่สวนครับบัดที่นี่เขาสิได้งาม
คือว่าแลกเปลี่ยนประเพณีกันนะครับแลกเปลี่ยน อาหารข้าวหวานจังซี่ไหมครับ
ให้บรรพบุรุษ
แมนครับ
เรียกอะไรไหวแม่
แล้วแล้วล่ะลูก
ได้หยังใส่ห่อเขาใหญ่มือนี่
ปิ้งปลาคอใหญ่ผู้แล้ว
โอ้พี่คอใหญ่แซ่บเลยมันบรรพบุรุษเฮา
ตัวซ้ำพี่ล่ะ
โอ้คักคัก จะได้อยู่ดีไม่แห้งเนาะวันนี้เนาะ
แมนผมมาถ่ายคลิป
นี่ครับมันก็จะมายายก่อสากครับนี่ครับ ก่อสากเฮ็ดไปด้วยนี่ครับคือก่อสากครับนี่นี่คือก่อสาก
นี่ครับ ประเพณีบ้านเฮาครับ
มีอย่างนี้ในก่อสากนี่
มีสุแนวที่เขากินได้เขาใส่ลงไปเลยจ้า
บ่
อันเจ้าใส่เอียงเนี่ยครับนี่ครับ
บัก ข้าวโพดบักเอือบักแตงปลาแดกบองหยังมีใส่หมดเลยบ่
หลายอย่าง แมนมีทุกอย่างจ้า
โอ้
เขา
มาแต่มี
ให้เพิ่นแล้วก็ขอเพิ่นกลับไปน้ำ
โอ้
อ๋อ
แมนจ้าคือวิธีแลกเปลี่ยน
ใส่แล้วก็เอาไปนำ แลกเปลี่ยนกัน
มันเป็นประเพณีแลกเปลี่ยนบ่ครับนี่ครับ
แม่น
อ๋อ
ให้ผู้ใดกินก็ให้บรรพบุรุษบ่ที่ล่วงลับไปแล้วบ่
จ้า
นี่ครับสืบทอดกันมาครับหลายรุ่นแล้วครับ ต่อไปเฮาก็จะได้มารับมาสิแล้วครับเดี๋ยวนี้เฮาก็มาอันมาย้ายก่อน
จ้า
ทุกคน
อีกย้ำไหนสิมารับ
ได้มารับแน่นอน อีกโดนอยู่ครับเดี๋ยวนี้ก็
ตอนไหนสิมารับครับนี่ช่วงนี้
เดี๋ยวนี้อายุก็สิ58แล้วก็อีกประมาณ50 ปียังสิมารับครับ อีกโดนอยู่
แจก
เออ
นอกจากของไปแล้ว
นี่ล่ะ
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงยายเอียงครับยายข้าวสากกันวะครับนี่
ข้าวสาก ภาษาไทยเอิ้นนี่ก็ยายขยาศาสตร์
กายาสากครับ
นี่ครับเพิ่นย้ายสิครับนี่ครับ
เอา
ยายสาว
ครับ
อัน
อันนี้เมียกำนันด้วยครับนี่
เอาไม่ใช่กำนันอัน
ครับเน้นๆเลยวะเนี่ยแม่น
แม่นบ่ครับ
โอ้ยายแล้วก็เสียของผู้อื่นไปแทนนี่บ่ครับ
แมน แลกเปลี่ยนแลก
มา 10
โอ
เปลี่ยน
เนี่ยไป20เลยวะ
้ยตายแล้วครับ
ได้ยินว่าแล้วแต่เสียเอาต้องแบ่งกันนั่นครับยายก็สากครับ นี่ครับ
ยาของเจ้าของเอาของผู้ใหม่
นี่ครับ
เปลี่ยนเอาของเพิ่นไปเรื่อยๆ
บ่ ยายเลยไปล่ะ บ่แม่นเอาของกลับขึ้นหมดบ่ได้เด้เสียดาย <laughs> เอาประเภทนี้เฮาก็สิซ้ำนี้นะครับวันนี้ก็สิ เอาไปใส่หน้าครับวันนี้มันก็สิเอาเขาสากเข้าไปใส่หน้านะครับเขาสิได้งาม มันทำรู้สิได้อิ่มหนำสำราญในมื้อนี้เนาะเอากับตากับบุงมา กันมาแซวซาละมื้อนี้ครับวันนี้ก็สิไปใส่หน้าครับที่นี่เอาวันนี้ก็สิได้อันมาใส่ข้าวสากหน้านะครับนี่ครับนี่ก็เป็นหน้าเฮา เขาก็บ่งามมื้อนี้ครับมันแรงครับเอานี่แม่มันก็สิมาเอิ้น
เจ้าให้เจ้าหน้ากินข้าวเลี้ยงเพิ่น
หา เอา นี่ครับวิธีบ้านเฮาโบราณตั้ง ผู้เฒ่าผู้แก่มาเห็นมาครับนี่ครับกับมาหาข้าวให้ เจ้าที่เจ้าหน้าคนกิน เป็นความเสียของ
เด้อเจ้าที่เจ้าทานก็ได้ลูกหลาน
คนบ้านเฮาครับ
เขาให้อยู่ให้กินเด้อนี่ของกินบ่อืดบ่อยากมีคืออย่างคือแนวเรียกกินเอาเด้
หุ่นของกินโอ้หุ่น
อนี่บ่ให้อึดให้อยากนี่
อย่างหลายได้พี่น้องนี่นะครับ ปีนี้บ้านเฮาก็ยังซี่แหละครับมันเป็นความเสียครับ
นี่มากินเด้อฮะนี่เอามาให้กินท่านได้หาเขาเอาแต่น้ำไว้ซะก่อน
ให้เพชรแน่กินนี่
ให้เจ้าที่เจ้าทานให้แม่ใหญ่สุกคนละเอิ้นหาหมดละ
โอ้ผู้ล่วงลับไปแล้วแม่นบ่
ผู้ลงรับไปให้กินหมด
พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮา เจ้าที่เจ้าหน้าเทวดา
ที่เจ้าหน้าพ่อใหญ่ขอดเทวดาฟ้าดินก็อยู่น้ำกันนี่ล่ะกินน้ำกันหมดนี่ล่ะแม่ธรณีเอ้ยฮะนี่มีฮอดลาบงัวพุ่นเด้บาทนี่
นางธรณีก็ว่าไปเนาะ มาเด้อ พี่นาคนนี้ดี โอ้หลังว่าก็มีโอ้หุ่น
ลาบงัวก็มีแม่ข่อยมากข่อยก็เลยเอาลาบงัว้มาให้พร้อม
โอ มีไอ้ปล่อยเฮานี่บ่
แม่ใหญ่ปล่อยพ่อใหญ่อ่อนเท่านี่ล่ะ พ่อปู่จันท่ามีใหญ่หวันพ่อใหญ่
โอ้หุ่นมีปิ้ง
จอยนี่
อื
ปลา
ล่ะมาอยู่น้ำกันนี่ล่ะนี่ก็มีเทิงลาบงัวมีเทิงปลามีเทิง
ม เพิ่น
อันลาบงัวพร้อม
สมัยโบราณเพิ่นเฮ็ดจั่งซี้แม่นบ่ครับนี่
แม่นมันเป็นความเสียผู้เฒ่าผู้แก่มาเฮ็ดมากเฮ็ดนำไป
จ้า นี่มีอัน ผู้เฒ่าผู้แก่ให้พาเฮ็ด
อ๋อ
ก็มีนี่ล่ะมาหาให้กินนี่
อันนี้ หลานบ่ฮู้นะครับก็ เลยมา
เบิ่งน้ำแม่นบ่
สอบถามมาเบิ่งนำจั่งซี้นะครับ
จ้านี่ล่ะโบราณแต่เก่าเพิ่นพาเฮ็ดจังซี่ล่ะนี่
อ๋อมันเป็นจั่งซี้แม่นบ่ครับ
บ้านนี้ก็ จ้า
นี่ครับเบิ่งใกล้ๆครับนะครับมี
แต่ว่า
channel มีกล้วยมีปลาแดกบองมีบักอื้อมีลาบงัวมีอู้ยาสูบก็มีพุ่น
มีสุยางสุแนวเรียกกินเอาเด้อมีสุยางมีสุยาง มีสุแนวสุยาง
หมากก็มี
บ่ให้อึดให้อยากกินเลยบาดนี้เขางามๆเด้อบาดนี้ฝนตกมาเมื่อแรกนี่ให้ล้นทงพุ่นเด้อบาดนี้ลูกว่าซั่นบ่ได้กินเด้คันบ่ตกมา
อ๋อเป็น
บัดนี้เขาสากก็จะไปหอยไปบ่
เขาสากก็สิไปห้อยไว้อันก็ให้เพิ่นนี่น้ำกับ
แบบไหนครับนี่อัน
นี่เขาสาก่
ที เอาไปห้อยอันนี้บ่ครับ
ที่นี่แหละที่ไปเปลี่ยนกันมาอยู่วัดต้องหันนี่ละนี่ละ
หมู่นี่แหละ
อ๋
หมู่นี่ล่ะ
อ
เขาสาก
มาห้อยอันเดียวกัน
คือเราเอานี่อันนี้ไปห้อยไว้
แมน
นำมันต้น
น้ำต้นไม้นี่ล่ะ
ไม้ต้นหยังจั่งซี้บ่ครับ
ให้เจ้าที่เจ้าทานเจ้านี่ล่ะ
อ๋อ
ให้เพิ่นนี่ล่ะ
อันนี้ผมก็บ่เข้าใจนะครับคือว่า
นั่นล่ะกินซะเด้อหันมีน้ำมีท่าลูกหลานหาให้กินแล้วบันเสียไปยายขอสากแล้วบัดนี้เด้อ น้ำก็หาให้แล้วนี่สิไปยายขอสากสักก้อนบัดนี้จังค่อยสิมาเมียนให้อยู่นี่ละกินซะเจ้าที่เจ้าทานก็ได้พ่อใหญ่ข่อยก็ได้ไม่ปล่อย ฝากไว้เท่านี้ให้ไม่ปล่อยแล้วมาหน้าพอแล้วมาหน้าหลวงพ่อเนตรพระพุทธเจ้ามีหวันพ่อใหญ่จอยาหัดหลวงปู่โตกับพญาวิสารลูกศิษย์ไม้ไผ่น้ำโซฟาน้ำดุกดิกน้ำมีเหมียวน้ำพนเกียนละมาน้ำ
ไล่ครบไล่ครบ ไอ้ทั่วเด้อ ไล่แมวไล่ตัวแนวไล่ครบ
อัน ลูกอัน คิดแม่ไผ่อันอีไข่มุกกับมากินน้ำกันน่ะเด้อฮันนี่ค่ะให้มีสุยางสุแนวเรียกกินเอาจากว่าบัก อันอือจากว่าบักแดงจากว่าบักทั่วจากว่าบัก อัน หยังปักหลายอย่างเลยเอางุ่นบักแอปเปิ้ลบักข้าวตอกแตก มีสุยางสุแนวเรียกกินเอาเด้อบ่ให้อึดให้อยากฮะนี่บัดนี้ก็ตอนนี้ต่อไปก็ให้ฝนตกให้น้ำให้หงทุ่งหงท่าได้ กินข้าวกินน้ำคันบ่ได้กินข้าวกินน้ำบ่ได้กินจักคนเด้บ่ได้กินจักคนเด้คันบ่ได้กินนั่น
อย่าให้แรง ถ้าแรงพี่หนาบ่ได้กินนี่
ที่ละเจ้าถามเด้อฮะนี่มาเอาเด้อฮะนี่ได้กินข้าวสากแล้วมื้อแลงกะฝนใหญ่ซื่นลงมาให้ลูกให้หลานได้กินข้าวกินน้ำเด้อบัด
นี่นะครับวิธียายก่อสาครับ ซ้ำนี่แหละเนาะมันนี่ก่อสาเขาก็สิจบแล้วนะครับว่าวันนี้ก็สิ ลาไปก่อนนะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามซับตะไคร้มาบ่มาเกิดกดนะครับเด้อบ๊ายบายลาทุกคนครับ